สวัสดีฮะทุกท่านครับ วันนี้มาลอง test test เฉยๆนะ มาฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเฉยๆครับ พอดีว่า เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งน่าจะมาคุยกันยาวๆนะฮะ อันนี้ก็เลย มา บอกว่าคิดถึงก่อนเฉยๆ คิดถึงในรอบแรกนะครับ มี วันนี้มีสิ่งที่ต้องทำ นิดหน่อยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ มีใครคิดถึงเราบ้าง ช่วงนี้เดือนนี้ก็ งานก็ อ่า แคนเซิลไปเยอะพอสมควรนะครับ จากสถานการณ์ยังไงก็ ดูแลตัวเองกันดีๆนะจ๊ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆ เพราะว่า น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยแหละ เพื่อความปลอดภัยของ ทุกท่าน นะฮะ คิดถึงเสมอนะครับ อ๋อ อีกอันนึงฝากเล่บรรพการด้วยวันนี้วันอะไรนะ เอ๊ะ วันนี้วัน วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ เดี๋ยววันจันทร์หน้า เดี๋ยววันจันทร์หน้าไปดูนะ ไปดูกันนะ วันจันทร์อังคารหน้านะครับ เรื่องน่าจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ แต่จะบอกว่าเรื่องนี้ ค่อนข้างเร็วเลยแหละ เดี๋ยวเราไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ จนกว่าที่จะ อีกสักแป๊บหนึ่ง มีใครดูเล่ห์บรรพกาลแล้ว เป็นยังไงบ้าง ผ่านมาสามตอนแล้ว อยาก อยากรู้ feedback จริงๆ เพราะว่าตอนทำอ่ะ ค่อนข้าง ค่อนข้างเหนื่อยนะ ทั้งทีม เพราะว่ามัน มันไม่ได้เหนื่อยที่แบบการทำงานหรอก แต่ว่ามันต้องทำการบ้านกันค่อนข้างเยอะมาก เพื่อที่จะออกมาให้ดีที่สุด ก็เลยไม่รู้ว่า ไม่รู้ ก็เลยไม่รู้ว่า feedback เป็นยังไง นี่เขาบอกว่า ช้าไปเร็วไปหรือว่ามีอะไรไหม จะแอบไปบอกผู้กำกับไง บอกพี่ฟิวไง <laughs> ตอนนี้เขาก็น่าจะปวดหัวเรื่องการ ตัดต่อกันอยู่ เพราะว่านี่ที่ฉายไปก็ก็ยังกำลังตัดต่อกันอยู่ด้วยนะ ฉายไปก็ตัดต่อกันไป แล้วก็ ก็กำลังพยายามเร่งกันอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ เพื่อให้ออนกันได้ เออเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเดินเรื่องเร็วสนุก บอกว่าเจมส์แสดงออกทางสีหน้า จริงเหรอ แต่มันตลกดีนะ คือถ้าเกิดว่าดูยุคปัจจุบันเดี๋ยวรอตอนที่กลับไปยุคปัจจุบันนะยังอีกไม่นานนะ มันก็สนุกดี มันเป็นช่วงที่แบบ เพลินๆ เฮ้ยบอกว่าดูประดิษฐ์วรดาอยู่ ดูเข้าแทบไม่ทัน ดูประดิษฐ์วรดาก็ อย่าลืม เล่นบรรพการนะครับเพื่อกันปกการนะครับ อยากรู้ว่าวันนี้ทุกคนไปไหนกันบ้างหรือว่าอยู่บ้านกัน ขอบคุณมากครับผมบอกว่ากวนดีเยี่ยม นี่เขาบอกว่าตัดต่อดีในเรื่องเร็วแต่ก็จริงนะผมดูแบบ เฮ้ย นี่อุตส่าห์ถ่ายตั้งนานจะตัดต่อเร็วขนาดนี้เลยเหรอ บ้าบอ ตอนนี้จริงๆแล้ววันนี้ผมมีงาน นิดหน่อยครับ อย่าต้องไปทำงานก่อนเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะกลับมา ไลฟ์ใหม่ในไม่ในไม่ช้า ก็ไม่น่าหรอก แต่ยังไงก็ ครั้งนี้รอบแรกนะเป็นการ test test ไปก่อนแล้วก็บอกว่าคิดถึงทุกคนนะครับ คิดถึงมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้เจอกันยาวเลยแหละผมว่านะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ล้างมือกันบ่อยๆนะครับใช้แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ รักษาความสะอาดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่ คนที่นกไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาใหม่ บาย